ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ The Block King นะครับผมหรือว่าหัวราชาอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับผมและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สามสิบห้า ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Don't Jump for ยู จี ซี นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เมื่อเข้ามาในเกมนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นงี้นะผมไม่มีแล้วผมแผนที่ก็จะเป็นแผนที่สี่เหลี่ยมเปล่าๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ quest ของเขานะครับเขาให้เราห้ามกระโดดนะเพื่อนๆสังเกตทางด้านบนนะครับผมซึ่งใครก็ตามที่กระโดดใน map นี้นะครับเวลาข้างบนไอ้ตรงหลอดสีเขียวของเราก็จะถูก reset ไปด้วยนะครับผมมันก็มีประเภทบางประเภทนะผมที่เข้ามาแล้วกระโดดแล้วก็ออกเลยก็มีนะผมเมื่อกี้ผมรอถึง สามสิบห้า ทีแล้วนะเพื่อนตอนแรกว่าจะเข้ามารอซะหน่อยนะผมไปๆมาๆเจออย่างนี้ก็เข้ามาทำคลิปแล้วเดี๋ยวก็น่าจะออกแล้วนะครับผมของชิ้นนี้มันแจกน้อยมากๆครับเพื่อนๆเพราะแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเองแล้วผมไปลองใส่มาผมก็ว่ามันก็เท่ดีครับผมมันเป็นหน้าทั้งหัวเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งใครที่ชอบสะสมของแปลกๆเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาเก็บสะสมกันได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เจอเด็กเกรียนนะครับก็ตบได้เลยนะผมแบบเจอแบบคาตานี่ผมจะตบให้นะตบให้เกรียนล้าวเลยผมบอกเลยพวกเข้ามากินเกรียนป่วนๆชาวบ้านเขานะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมถ้าผมรู้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับและเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สบู่นี้นะเพื่อนๆสบู่หูฟังนะครับผมตอนนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่หน้าชุมชนแล้วผมตอนนี้เขาแจกของอยู่นะคนไหนที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมรีบเข้าไปรับกันด้วยนะครับผมนี่สีชมพูอย่างนี้แล้วเพื่อนไปแล้วจ้ารับโคตรง่ายแล้วผมแค่ใส่โค้ดนะ